ต่อไปเราจะเข้าสู่ในช่วงอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่3ของคอนเสิร์ต กรมศิลปากรนะครับ
ครับ
ที่เราจะเริ่มต้นด้วยการขับร้องเพลง ตับลาวหรือเพลงฟ้อนอวยพรที่จะร้อยเรียงเพลงลาวสมเด็จลาวต่อนกและลาวดวงเดือนไว้ด้วยกันจะขับร้องโดยคุณสิริพงษ์ฉิมพาลีและคุณดวงดาวเถาฮิรัน
เพลงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ขับร้องอย่างเดียวนะครับ
มีพิเศษกว่านี้ด้วย
มีพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวท่านที่เคารพจะได้เห็นนะครับเป็นชุดที่น่ารักที่สุดเลย
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ให้เกียรติกับศิลปินของสำนักการสังคีตอย่างมากครับ
อย่างมากเลยครับสำหรับงานนี้เลยนะครับ
ใช่ครับจากกลุ่ม
ซ้อมรู้สึกจะซ้อมกันมาประมาณ7 เดือนหรือไงเนี่ย
หลังจากที่เริ่มงานเมื่อเดือนครั้งก่อนนะฮะคือซ้อมกันเลย
อุ้ยก็ เราเล่นแหมไม่ได้นี่แสดงว่าไม่ประมาทเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ครับ
เห็นไหมฮะการแสดงหน้าเวทีทุกอย่างต้องสวยงาม
เพราะว่าตั้งชื่อกลุ่มของนักแสดงรุ่นนี้ไว้ว่านักแสดงกลุ่มรักนาฏศิลป์ไทยรุ่นจิ๋ว
ครับรุ่นจิ๋วนะครับตรงนี้ครับผม
รุ่นจิ๋วท่านจำชื่อไว้นะฮะว่ารุ่นจิ๋ว
ครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกซ้อมครับผมครับ
ใช่ครับ และฝึกซ้อมโดยอาจารย์สิริพงษ์ฉิมพาลีและอาจารย์ธานิตสารากิจครับจะมามีการแสดงประกอบด้วยและจะต่อด้วยเพลงรักข้ามขอบฟ้าเพลงนี้จะขับร้องโดยคุณพิจิตราเฮงสกุลและเพลงบึงน้ำรักจะขับร้องโดยนายแพทย์ประเสริฐเฮงสกุลและคุณพิจิตราเฮงสกุลครับ
ครับ เพลงที่4ในช่วงนี้นะครับบ้านเกิดเมืองนอนโดยคุณนฤมลเกิดผลครับ เพลงนี้เดี๋ยวท่านฟังแล้วนะครับ
ท่านจะมีความรู้สึกเดียวกับผมว่า เสียงร้อง
ครับดีมากๆเลยนะครับตรงนี้
เหมาะมาก ครับ
วิมานสีชมพูโดยคุณวันนีปัญจทรัพย์นะครับท่านนี้ก็ไม่เคยขาดเลยนะครับในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เพลงสุดท้ายในช่วงที่3นะครับเชียงรายลำลึกโดยคุณดวงดาวถาวิรัน
ครับ
เป็นข้าราชการของกลุ่มดุริยางค์สากลเพลงนี้ที่คุณดวงดาวร้องนั้นได้รับการสนับสนุนโดยคุณ
ครับ
ชะเยนคำนวณนะครับ
คุณชเยนนี่เป็นเจ้าของหนังสือเปรียวนะครับท่านสามารถที่จะหาซื้ออ่านได้และท่านยังเป็นเจ้าของแม่สลองฮิลโฮมรีสอร์ทท่านสามารถที่จะไปจองที่พักอาจจะ ร้อนๆจากกรุงเทพท่านสามารถที่จะไปสนับสนุนคุณชเยนคำนวณกับสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่สลองฮิลโฮมรีสอร์ทหรือท่านสามารถซื้อหนังสือเปรียวอ่านได้ท่านอุปการะศิลปินของสำนักการสังคีตในงานครั้งนี้ด้วยครับ
เชิญรับชมและรับฟังนะครับในช่วงที่3 6 เพลงครับ
เชิญครับ
ขอให้ท่าน ที่มา จง สุข มีลาภภัย ไกล ทุกสิ่งสรร ชมแต่สิ่ง ชื่นตา สารพัน เกษมสัน ทุกทิวา ราตรี การ เอ่ย ต่างปลื้มใจ ปลื้มใจ ได้จะปาน ต่างชื่นบานต่างชื่นบานเกษมสี เปรียบมารี มารี หอมระรื่นชุ่ม ชื่นชมชื่นเมื่อลมชาย กลิ่นคำใจ คำใจ จะลง เรา จงสมทวนมโน รอนแล นา โอ ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าวรักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วน้อง พี่ขอ ลา ลวง โอ้พี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าว รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วน้อง พี่ขอ ลา ลวง โอ้พี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ขอลา แล้ว เจ้าแก้วโอ โส